สวัสดีค่ะ ลูกแก้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bomap PD ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ มาเจอกันในเมษาหน้าร้อนเนาะ เข้าเมษาแล้วหน้าร้อนเหงื่อออก ไหนจะการใส่แมสอีกนะคะ เพราะสถานการณ์ช่วงนี้เราก็ยังจะต้องแบบป้องกันตัวเองกันอยู่เนาะ สิวก็ตามมาใช่ไหมสำหรับวันนี้นะคะ แก้วก็เลยมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำกัน 2 ตัวที่จะช่วยในเรื่องของสิวโดยตรงเลย จากแบรนด์เฌอ สกินแคร์นั่นเองค่ะสำหรับ 2 ตัวที่แก้วจะมาแนะนำกันในวันนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าตอบโจทย์มาก ถ้าสมมติว่าใครกำลังประสบปัญหาเรื่องสิวอยู่ เดี๋ยวเราไปเจอกันดีกว่าว่าหน้าตาน้องเป็นยังไงสำหรับ 2 ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวโฟมล้างหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นเซรั่มไฮยาลดสิวนั่นเองค่ะ แล้วขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะสำหรับใครที่ผิวแพ้ง่าย เจ้า 2 ตัวนี้เนี่ยใช้ได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกันทีละตัวดีกว่าว่า ตัวไหนนะคะเป็นยังไงมีสารสกัดอะไรบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นโฟมล้างหน้านั่นเองนะคะ เขาชื่อว่า Anti Acne Facial Foam ค่ะ ในส่วนสารสกัดของเขานะคะ เขาก็จะมีสารสกัดจากเปลือกมังคุดค่ะ มีกลีเซอรีน อะลานโทอินนะคะ โคคามิโดโพพิลบีเทนมาให้นะคะ แล้วก็ยังมี 1,2 เฮกเซนไดออนมาให้ด้วย ช่วยในเรื่องของลดสิวฆ่าเชื้อสิวลดการอักเสบของสิวด้วย ที่สำคัญยังไม่ทำให้ผิวหน้าเราแห้งตึงด้วยค่ะ เนื้อโฟมของน้องเนาะจะเป็นแบบฟองนุ่มๆเลยทุกคนนุ่มมากๆนะคะ พอเราล้างหน้าไปเนี่ยมันจะมีความแบบเด้งๆดึงๆ มีความแบบฟินเวลาล้างหน้ามากๆนะคะ แก้วใช้แล้วก็รู้สึกว่าแบบค่อนข้างชอบเลย แล้วอยากจะบอกเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีสารกันเสีย ไม่มีแอลกอฮอล์น้ำหอมนะคะ ไม่มีสีไม่ผสมซิลิโคนไม่อุดตันผิว oil free ต่างหาก เขียนไว้ด้านข้างแบบนี้เลยทุกคน ราคาน่ารักมากๆนะคะ ราคาตัวนี้เนี่ย 150 กรัมจะอยู่ที่ 300 บาทเท่านั้น พอล้างหน้ากันไปเรียบร้อยแล้วทุกคนเราก็ต้องมาใช้อะไร ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นเซรั่มไฮยาลดสิวนะ ชื่อน้องก็คือ Acne Oil Control Serum T-Zone Oil Free นะ ในตัวนี้แพคเกจจิ้งเขาจะมาเป็นกล่องแบบนี้ทุกคน อันนี้นะคะ ขนาด 15 กรัมค่ะ เขามี 2 ขนาดด้วยกันก็คือ 15 กรัม แล้วก็ 30 กรัมนั่นเองนะคะ ภายในเนี่ยก็จะมีน้องเป็นขวดอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งก็คือเป็นกล่องกันกระแทกมาแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะจะช่วยอะไรบ้าง ในตัวของน้องเซรั่มไฮยาลดสิวเนี่ยจะช่วยฆ่าเชื้อสิว ลดสิวรอยสิวต่างๆนะคะ ในตัวนี้เลย ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ เจ้าน้องคนนี้เนี่ยยังได้รับรางวัลเซรั่มลดสิวที่ดีที่สุดแห่งปีจากนิตยสารสุดสัปดาห์ Beauty Award 2021 ในสาขา Best of Acne Serum อีกด้วย ก็คือน้องปังนะไม่ธรรมดาเลยค่ะ แล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวแรกของเขาเลยนะคะ Hyaluronic Acid นะ แล้วก็มี Allantoin มีสารสกัดชะเอมเทศ สารสกัดใบชุมเห็ดเทศ สารสกัดจากเปลือกมังคุด สารสกัดจากใบพญายอ แล้วน้องคนนี้ใช้ยังไงนะคะสำหรับคนผิวมันเนี่ยสามารถทาได้ทั่วหน้าเลย หรือว่าจะทาเฉพาะจุดที่ต้องการก็ได้นะ ใช้ได้บ่อยครั้งตามต้องการเลยทุกคน แล้วก็ถ้าใครที่เป็นผิวแห้งนะคะ หรือว่าผิวปกติเนี่ยก็ทาเฉพาะตรงที่เป็นสิวก็เพียงพอแล้วนะคะ แล้วก็มีทริคแนะนำสำหรับใครที่แบบอยู่ๆสิวมันขึ้นมา พรุ่งนี้เช้าอยากจะให้แบบมันหายมันยุบมันดีขึ้น สามารถทำเป็นมาร์กได้ทุกคนก็คือตัดสำลีเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็หยดน้องตัวนี้นะคะ ไปในสำลีแล้วแปะไว้ มาร์กไว้ได้เลย แปะทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ราคาค่าตัวน้องเจ้าตัวนี้เนาะมี 2 ขนาดนะคะ ก็จะมี 2 ราคาเดี๋ยวแก้วฝากไว้ทั้ง 2 ขนาดเลย ตัวนี้ 15 กรัมนะคะ ที่แก้วถืออยู่ก็จะเป็นขวดประมาณนี้ ราคานะคะ 350 บาททุกคน แต่ว่าถ้าเป็น 30 กรัมจะอยู่ที่ 650 บาท ถ้าแนะนำนะ ใครที่ใช้ลองซื้อขวดเล็กมาแล้วแล้วชอบ แนะนำให้ซื้อขวดใหญ่ 30 กรัมไปเลย เพราะว่ามันคุ้มกว่าทุกคน จะหาซื้อได้จากที่ไหนบ้าง ทั้ง 2 ตัวเลย บอกเลยว่าหาซื้อได้ง่ายมาก แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเราอยู่บ้านกันซะส่วนใหญ่ด้วยสถานการณ์ต่างๆทำให้เราซื้อของออนไลน์กันเยอะใช่ไหมคะ ตรงนี้นะคะสามารถซื้อออนไลน์ได้เลย กดใส่ตะกร้าได้เลย แล้วเขาก็มีหลายช่องทางมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Facebook Instagram นะคะ หรือว่า LINE เดี๋ยวแก้วจะขึ้นชื่อ Account ไว้ด้านหน้าเลย แล้วก็สามารถที่จะแอดไปได้เพิ่มเพื่อนได้นะคะ แอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าถ้าใครสะดวกช่องทาง Facebook เนี่ยรีบไปกดไลค์กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งเอาไว้เลย เพราะว่าหน้าเพจเขาจัดโปรโมชั่นบ่อยมากๆ น่าจะถูกใจใครหลายๆคนที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลดสิวนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ product ที่แก้วมาแนะนำกันในวันนี้ แล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube Bomap PD ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีอะไรอยากแนะนำหรือว่าอยากให้แก้วรีวิวก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย แล้วเราจะมาเจอกันในช่อง Bomap PD อีกนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย